ค่ะตอนนี้เรามาตำสามสหายกันนะคะ หนึ่งรากผักชี สองพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ เอากระเทียมลงก่อนค่ะ ตำกระเทียมให้ ละเอียดสักหน่อยนะคะ ต่อไปเอาพริกไทยลงค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ ใส่เยอะหน่อย เพราะวันนี้เราใส่ส้มตำใส่ลงเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ ใส่รากผักชี โขลกไปด้วยกัน จะได้หอมๆนะคะ ใส่ ใส่สามสี่ต้นนะคะ เอาโคนๆมาใส่ลงไปด้วยนิดนึง ก็จะได้หอม แม่ใส่ด้วย ใส่โคนโคนมันด้วย เอาละ ตอนนี้ก็ ตำ ให้เข้ากันทั้งสามอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลูกอ่า อร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กนะคะ พามาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ วันนี้ วุ้นเส้นเยอะเลยนะคะ วันนี้กินสองห่อ กลัวไม่พอค่ะ อ่า เครื่องปรุงมีไม่มากอะค่ะ ต้นหอม อ่า ต้นใบขึ้นช่ายนะคะ กุ้ง ทำความสะอาดตัดหนวดตัด เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรนะคะ ปลีเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็มีซอสอ่า ซอสหอยนางรมนะคะซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ อันนี้สูตรแม่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็สามสหายที่เราตำไว้แล้วนะคะ มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ โขลกไว้พอหยาบๆแล้วนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูการคลุกเส้นเลยค่ะ เราทำน้ำคลุกเส้นก่อนนะคะ ขั้นตอนของแม่ เอาละค่ะ เราขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปนะคะ น้ำมันหอยใส่เยอะได้นะคะ สัก สามช้อนโต๊ะ เพราะแม่ไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่อย่างอื่น น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอแล้วเราเติมได้ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่สัก สามช้อนชาก่อนค่ะ แล้วก็ สามสหายที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากัน เราใส่สูตรแม่นะคะ ใส่น้ำมันพืชแทน อ่า เขาเรียกอะไร หนังเนื้อมันหมูเหรอคะ มันหมูที่ตามโต๊ะจีนเขาทำอ่ะ แต่แม่ใช้น้ำมันพืชแทน ใช้น้ำมันพืชสักสองทัพพีนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย น้ำเปล่าไม่ต้องมากนะคะ จากนั้นเราคลุกเคล้า เส้นให้เข้ากับเครื่องเลยค่ะ อันนี้สูตรของแม่ใครจำไปทำก็ได้นะคะ ง่าย ง่ายๆค่ะค่ะทำกินที่บ้าน นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เอาหม้ออบนะคะ กระทะ กระทะแบนนะคะ ตั้งไฟ นะคะ แล้วก็เอากุ้งใส่ลงไปข้างล่างนะคะ กุ้งรองข้างล่างค่ะ จะใส่กุ้งลงไปก่อนนะคะ ข้างล่าง นะคะ แล้วก็ตามด้วย เส้นนะคะ เส้นที่เราคลุกเคล้าเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ทับเททับลงลงลงบนตัวกุ้งไปเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ เสียดายเครื่อง เครื่องแล้วจะเข้มข้น ค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อที่ว่าวุ้นเส้นเขาจะได้สุกทั่วถึงกัน จะได้อบนิ่มๆนะคะ เขาจะได้ไม่กระด้างนะคะ จากนั้นเราปิดฝาอบไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนเลยนะคะ ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ นี่เห็นไหม สุกแล้วก็แห้งแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ จากนั้นเราใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ต้นหอมกับ ขึ้นช่ายลงไปเลย ใส่ลงไปเลย สวยงามน่าดูชมนะคะ ปิดฝาไว้อีกสักครู่หนึ่ง แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็ก น่ารับประทานไหมคะ มาค่ะ มาโซยกันเลย มาค่ะ มากินกันเลย กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมาก แถม น้ำปลาพริกนะคะ สุดแซ่บเลย จิ้มกับกุ้งนะคะ อันนี้สูตรแม่ สูตรเจ้เล็กนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ อืม มา ลุย